เสียเต๋าเคยจับจับไปนี่ตกลงไหลดูบ่ไหลเดี๋ยวนี่เปิดภาพมาเมืนี้จะอยู่ที่บ้านสัเต๋พี่น้องเลยก่อนอื่นสะกราสักกาสัสบายดีสลับดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอิสพีปลาลุงกันด้วยทุกคนอ่าพ่อพ่อกับซองว่าชุบคนดีแล้วพี่น้องเลยแต่เป็นเชียงสะเกดเด้อเพราะว่าฝนอ่าบ่ได้มาพี่น้องเลยเนาะยังเวิรนมงานอยู่ มาเบิ่งเฮนสเตลทำอะไร่นิเอาคือนางอยู่บ่นิฮะสบายดีเศร้าเหรอบ้อจะเมย์ซิเออบ้อละจะเมย์เลนึ่งเหรอวะอดูอ่ะสบายดีเด้อทั้งสองคนโดอ โ้จับอีกแล้วสร้าในิน,นึงเห็ดเวียกตตอยี่ยเลยอือโหทางสเตลโอ้คนดินบล็อกอยู่รุมขึ้นมาป้าไปเทงิงคนจากเทิงนี่ไปให้เพิ่มให้สร้าง แบบเพิ <ersch> 17, ่นกะอ่ะโกหงอ่ะนี่พี่น้องโอ้ชมพิตั้งมุกบอ่ะคางนั้นคางนี้มันจับกันดีเนาะกนทางกันเลยสะเดีเอ้ยเนาะก่อข้างนั้นเดี๋ยวก่อนหนึ่งเดี๋ยวจะมาจับข้างนี้พี่น้องเพราะว่าให้มันนั่นจับพึ่งกันได้ ล่อวงเหินสอบเต๋กว่าเริ่มสอบเตอ๋อประมาณเห็นซองห่อเนาะเลยโอ้ทางนี้กันกอหองาบสบายดีเด้อทางสร้างเด้อโอ้ยทางประตู้หอกะหันแห้งเจ้ากว่เนาะไอ้ยพี่น้องเลย Moment vào thảo ra đây đi thảo hàn thảo hèn đi thảo cuối cùng thảo cuối cùng thôi chơi bơi chết chân á bò thôi chết bò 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 เห็ดงานี่มันตรงกันเลยกีเขาคือว่าไริ่ต่ของเขาของจืดอนละอดละแอะมาลักจมวัวพวกแพ้่ทุกเจ้างบ่เา่าเลยอไดก็เีแล้วอ๋ี่นังเงยน้องนพี่แกกำลังก่อต่างมุมกลบเนาะเมื่อยนี่หว่าตอนที่คนทำมาตันที่คนที ลาสิคุบดกองหันได้บ่พอเสร็จแตวจนบ,บดกองนี่บ่บต้อมีปอยอยโรคเลยนะนี่เนาะตัวนี้นี่ที่เป็นบอลน,นางลินเนาะแน่น แบบเดียวกันเลยหอห้องนนอกับสองห้อง ถ้าทนไ้ก uhm ินข th uhm ้าวเจ้าวอป้า้าอยู่ยังไงนี่น่วพอทีนันน่ผกรเ่ลยข้าเรมามาเลยโดนโเมองสตลเล่าปลาเท่าที่เะราสนว่าถูสตลว่าไนวฟังเราโยมรลบ่มีบ่มีคนมาขารนะไหมืนนี่เนาะ เียวียวบอกคำว่าคายเขามือว่าสเตลบอกคา่ามีกับซีซึ้อให้เป็นให้สร้างเกงเกงให้สร้างนะสร้างเบอกเกงเให้สเตลเกงใอ้เกงให้สร้างโอเก็บทั้งนี้พ่อเลยไปพุนดกันี้เนาะเก็บไปให้ทางของน้าบอกว่านี้ นมสุปกติบางคนนี่นั่งท่าเนาะเพรว่าเก็บอายาเพิ่มที่นั่นวันนันทีของ้างอยู่แล้วอันนี้เรายังมีแบบน้ำมงน้ำใจซอยสร้างอยู่นี่ด้สร้างก็เบาๆนะอีกกะเพิ่นเห็ดกะไว้ไว้อีกกันได้เพราะว่าอ่ามันเฮาบ่ได้อันอนี่เด้อเอาบ่ได้เก็บบอกเนาะเพิ่นเก็บมาเรียบร้อยแล้ว สอยเพิ S <S <original> <S ่นก็บดริสีเวลามาคนเอาเองแมนกับวันเันคือวานะ้าวานเฉยเพิ่นมาวัดเานะเฮากยอยากไว้นี่ย้าเพิ่นกับพ่นบุยยื่ๆแล้วยอมรับเลยสิเตยยิ้มตลอดคอยว่านราบมือยจักเชื่อคอย่าแล้วคนใจดีเลยไอยแล้วว่ะ จะดีตอนว่าแล้วเหรอวะโดยฮะไปนอามาที <t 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 ah ah ่น uh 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 ี่อมาแต่ไกลกันดิ้งน่นนั่นเนาะ

ใครเแก่กับมันมันยังงินนั่นอยู่มันยังบริข้นสูงเนาะยัง้างยกยกยัย่ขึ้นเลยทมีูงเออมันลไปฝนเนยล่ไป่ไวคว่าอัน ถ้าว่าเขาก่อข้นสูงนี่มันชียากคนนี้อันนี้ยังดีพี่น้องเลยยังต่ำเนาะเสรลจล้มไปพี่นล้มไปพี่เนี้ยเร็งนึกเฉต๋อเป็นได้ใจวะยังนี้นึงเองไปไตครัวดูไปซ้าย tháp làm phiền ý này đây sao? Phía ở đây cài đó, chẳng กอดแล้วกให้ให้ตนลูกของนี่มันจะล้ไหนบอกดิ่งดิ่งลูกนั่เทียงมันได้เรื่อง้บเพดินไหมบ่ดิ่งนี้มันเทอันเสมอกว่าบ่โอ้จับบ่ ดิ่งด้นี่บ่ยาก,ออกาเ,อ <laughs> เอา,เาก้อนเฮ้เด้วยแบบฮอกก็ไปเฮากซูนแบบน้ำได้เนาะมันบอกคือฮากก็คนละภาคเลยเนาะกันพูดหนึ่งทางนาั้นท้งนี้มันไนกันนี่ัน่นเลย

Ró xúc, ok xúc bay tháng ăn không hắn Ờ, nè, dưới cái đấy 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 จะหายสเตียวเลยหาได้ไป hom ตกบ่ไล่แต่บ่เลยดิอ้โจะโอเคได้พี่น้องเลย มันมันมนะ่นะนะเบี้ยมาครั้งนี้ก็กกอครั้งนี้ขึ้นดีก้อนชูงมิ้กหน่อยก้อนนะเพราะว่าให้มันให้มันกระแทกมาทาั้งนี้เลยเนาะใ,ให้มันดันไปทรั้งนั้นเดยโอจะบิดบันเนื้อหนึ่งุดอีกเฮ้ ăn cả ah, mày hò Xem đây Tập lúc đi Đây đấy Đây đấy, เน็ะเลยเสตีเห็จัจับไมนีตกลงไหลดูบ่ไหเดียนีตรงแล้วเสตยตรงวะผ่านแล้ว่าเสตีย เทกเท่ททแล้วก็หาเก็บไม้ขอซ้อนใช้กา็าวน <c oughs> <c oughs> ันนี้เดี๋ยวจะขึ้นถกคาดน,นีเเด่วันนี้เนาะเอาเฮเอาเฮขู่เฮมากเลยเปนยังเลยวันที่ขึ้นเท่ก็ได้เห็นนะ ประตูห้องน้ำอ่าน่องแตน๋นด้านก่อนเบี้ยวก,ก่อนก่นเลยะอ่าเ็ดทางประตูก่อนบบอือจะโบเซาโบเสต๋ออือือป้าต๋อเขามาห่องทั้งนี้ไว้แทบบัดน,นี้

เออเป็นกอคางนี่ขึ้นเชียคนก็มาก่อคางนี่วันนี้มันจับกันก่อนจังก่อขึ้นชุดเนาะมันจับมันเสมอกันก่อนมื่อไรเนี่ยอาลาถามมีไม้มีอย่างเป็นเทคันทับหลังไรนะเนาะไปนอนทางเฮือนสเตลกับพี่น้อยดีอกดีใจน้ำ การเสตียวที่การเตื่อเพื่อนโอ้โเอินดูแซามานอนมันหอดเที่งมันสีเที่ยงได้ได้นี่เล็กน,อน,กน้อยกะพอดีอ่ะเยากนอนอแต่ว่าเราอยากเข่าไปจัะเสตียว

ามกับบีปูนกะเที่ยงทานทุกเถื่องพี่น้องเหรอเนาะสำหรับที่นี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเยเนาะดูยโดยทางสแตล์ฟเพิ่นเฮ็ดเวี้ยเฮ็ดงานโตก่อนพี่น้องเลยโดยสปาดีเด้อสแตลเด้อร์เพิ่นเฮ็ดเวี้ยเฮ็ดงานก่อนเพื่อนคนละเหกาเห็ดอยู่เฮ็ดกินให้ทางสร้างเพิ่นพี่น้องเลย โดยทางสเกลก็จะได้โคตัวก่นเนาะโดยก็จบคลิปก่อนพี่น้องเยเนาะ่สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อะโดยเพื่อนสเตลก็กำลังเริ่มพี่น้องเยเริ่มก่อแล้วเนาะแล้วก็ตั้งวงกบพี่น้องเยแล้วก็ย่าห้องน้ำกับก่อรวดเดียวเลยปูก่อห้องน้ำกับก่อฟูก่อตั้งวงกบก็ตั้งแล้วก็บปูตั้งแล้วกับก่อเนาะปูเทคานกับเทคานมันก็ว่ากันพี่น้องเย रोई हाँ सकने के पानी ना के तो रही सके कचरे खुतौर रो हा बारिय